สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะสอนน้องๆถอดฝาครอบเครื่องครับผมของ Toyota Altis นะครับผมเรามาดูครับผมตัว ฝาครอบจะมี รูอยู่นะครับผมเป็นรูยางแบบนี้นะครับผมรูตัวนี้จะมา ยัดเข้า ตรงนี้ มาใกล้ๆ 1 2 3 4นะครับผม เวลาถอดนะผมให้เราดึงขึ้นนะผมดึงขึ้นได้เลยนะผม ตัวยางก็จะหลุดออกจากรูนะผม ดึงขึ้นทีละข้างนะผมเวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปให้ตรงแล้วก็กดได้เลยนะผมเดี๋ยวเซนเตอร์จะสาธิตนะครับผม เราเล็งตรงที่ ตัวก้านวัดแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องจะมองเห็น เข้าไหม โอเคเข้าแล้วครับผมแค่นี้เอง ก็เป็นวิธีการถอดใส่ ฝาครอบเครื่องของ Toyota Altis นะผมก็มีวิธีการดังนี้เซนเตอร์ น้องๆสามารถทำตามเซนโตได้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เซนโตด้วยนะครับ